เชิญมาบันทึกความทรงจำร่วมกัน ในงานชุมนุมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธครั้งที่ สี่สิบสาม วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพ งานนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย อาหารพร้อม เครื่องดื่มจัดเต็ม ใส่เสื้อนี้มาอบอุ่นกับวันพิเศษ บันทึกค่ำคืนแห่งมิตรภาพ และเติมรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจไปด้วยกัน รายได้จากการจำหน่ายเสื้อหลังหักค่าใช้จ่าย มอบเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลา ซื้อเสื้อหนึ่งตัวเท่ากับส่งต่อโอกาสหนึ่งก้าว สามารถสั่งซื้อเสื้อได้ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเข้าไปชำระเงินและแจ้งขนาดเสื้อที่ต้องการ พร้อมชื่อที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์เพื่อการจัดส่ง โดยจะได้รับเสื้อประมาณต้นเดือนกันยายน เราจะปิดรับคำสั่งซื้อออนไลน์วันที่ ห้า กันยายนนี้ รีบสั่งกันเข้ามานะ
สวัสดีครับ ผมเสกสรรสุขแสง อธิบดีกรมบังคับคดีครับ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกัน สิบสาม กันยายนนี้